อื้อหือ โอ้โห โอ้โดนสับเลย เอา เอา เออ โอ้ย โอ้ลงแบบ slow motion ครับ เอ้าพร้อมฝนเลย ฝนแรงมากครับตอนนี้ โอ้ เพื่อได้เครื่องมาแรง เอาสีอะไรวะ
มันมีแต่สี นี่เรียกสี
กันอยู่ดิ โอ้ฝนครับ
โอ้ฝนตกอย่างแห้ง
เอาพลังเท่าเดียวครับพี่น้อง
โอ้มาแล้ว
โอ้ โอ้ยส้นต้องใหม่วะฮันนี่ ห่วย
เห็นเราจะอยากได้ก่อนเนาะไปว่าจะตามพวกใหม่เห็น
แม่น <laughs> โอ้
แรงแรงครับ
เราโหดร้ายเรา ก็ ก็ไปซ้ำคนนี่ จิบจิบแล้วว่ะ ต้นนี้แล้วก็สีแลมต้นเราอยู่จากต้นซ้ำนี่ ทรงท่านเซยว่ะ ทรงท่านเซย เอ้า
ถึงในเมืองนะครับ
คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ไปพอกันคลิปหน้าพี่น้องเลย ไปละ
หาหมองของห้องเรื่องหรอก
ฝนตก กลับ สำนักเข้า ไป อ่าซื้อโทรศัพท์กันพี่น้อง ไปเอาน้ำอยู่บ่
ล่วงไปเลย
เออ
เราต้องไปเอาวัดพอจะรู้ก่อน
เออไปรวมเอาอยู่ข้างนี้เดี๋ยวไปมาส่งดอก ไปพี่น้องเบิดแนวเบิ่งหน่อยครับฝนตก
ไปอีกว่าไรรอกยาก
อย่างนั้น
หน้าฟ้ามาเรียงเพียงฟ้าโอ้ยไหวเลย
โอ้ย
บ๊ายบายตกแหงมากครับตกเหียบปวด
หัว มาโหดบัด